มาจากประเทศเวียดนามค่ะ
นี่
สวยมากๆค่ะ
เอ้ย
อยู่ที่ความศรัทธาของเรา บางทีมันจะมาแบบไม่ได้โชคใหญ่อะไรเงี้ยครับเผื่อจะได้มีรางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้าง <laughs>
อืม นี่
อยากจะมากราบพระด้วยแล้วก็เห็นพุทธศิลป์กำลังสร้างก็อยากจะมาร่วมบุญด้วยค่ะ
อืม จ้ะ อา
มาแต่เช้าคิดว่าจะเงียบๆลานจอดรถเต็ม
ครับ มาตั้งแต่เช้าเลยเนาะเออ
คณะทัวร์รวมมิตรนะคะวันนี้สายบุญค่ะ
นี่
ตามรอยเพื่อนมาค่ะว่าสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โพสต์ว่า ครับ
ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งละค่ะ
ทำบุญ ไปเรื่อยๆนะแม่เนาะ อ๋อ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ โอ้โฮเรียกว่ามาเป็นครอบครัวเลย
มาจากจังหวัดปทุมค่ะ ได้ดูคลิปของพี่ค่ะ
จ้ะ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าอยากจะมากราบพระด้วยแล้วก็เห็นพุทธศิลป์กำลังสร้างก็อยากจะมาร่วมบุญด้วยค่ะ
อ๋อ อืม จ้ะ อา
มาแต่เช้าคิดว่าจะเงียบๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามีประชาชนไหล
ครับ อืมๆ
รถลานจอดรถเต็ม
<chuckles> มาตั้งแต่เช้าเลยเนาะเออ
ใช่ค่ะลานจอดรถเต็มเลยค่ะ
คึกคักคึกคัก
ตั้งใจว่าจะมาแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปต่อ
จ้ะ ครับแรกอันนี้จุดแรกในวันนี้ไหมครับอ๋อเรียกว่ารับ
ใช่จุดแรกค่ะ จุดแรกค่ะรู้สึกดีค่ะ เพราะว่าตั้งใจอธิษฐานว่าขอให้สิ่งชั่วร้ายหรืออะไรเงี้ยที่แบบมาพบพานอะไรเงี้ยขอให้หลุดออกไปแล้วก็ขอให้แบบว่าชีวิตดีเพราะว่าได้เข้าไปกราบพระแล้วก็ได้ไปเจริญหน้าผากที่ฝ่ามือพระพุทธรูปค่ะ
เป็นไงอืม อืม อืม จ้ะ จ้ะ อืม อา ครับ ครับ
ก็เชิญชวนนะคะท่านไหนที่แบบว่าอยากที่จะมีสิริมงคลกับตัวเองอะค่ะก็อยากเชิญชวนให้มากราบพระแล้วก็มาร่วมบุญกับที่วัดอินทารามนี้ด้วยนะคะต้องต่อคิวหน่อยนะคะ
อืม อืม อืมกัน อา
<laughs> สายมูต้องมาค่ะ
พรให้เนาะ นี่สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับโอ้โฮเรียกว่าอบอุ่นมากๆนี่มาจากไหนรวมตัวกันมายังไงครับ
สวัสดีค่ะ คณะทัวร์รวมมิตรนะคะ วันนี้สายบุญค่ะ
นี่
ตามรอยเพื่อนมาค่ะว่าสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นมือใหม่หัดมูค่ะ
โพสต์ว่า ครับ อ๋อมือใหม่หัดมู
มือใหม่ เพิ่งเข้าวงการมาได้สักประมาณ 3-4 เดือนค่ะ
อ๋อเพิ่งเข้าวงการเหรอ อา
ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งละค่ะ
ทำบุญ ไปเรื่อยๆนะแม่เนาะ อ๋อ
เดิมเนี่ยก็ไม่ค่อยเชื่อใช่ใช่แต่ว่าพอเห็นคนรอบข้างเขามูแล้วก็เลยอยากอยู่ในกระบวนการพิสูจน์อยู่ค่ะ
ไม่มูเลยใช่ไหม อา ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จสมหวังทุกประการเดี๋ยวเราไปรอขอพรหลวงพ่อธรรมจักรเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีโอ้โฮนี่กลุ่มอบอุ่นมากนี่มาจากไหนกันครับ
กรุงเทพค่ะ
เห็นว่าพาเพื่อนต่างชาติมาด้วย
ชื่อเจดค่ะ มาจากประเทศเวียดนามค่ะ
นี่
สวยมากๆค่ะ Very impressive with the culture, Thailand culture, everything.
จ้ะ
This is the first time I get in. Actually, I visit many different temple already, but this time like with my friends, so I can get in and do some pray for help for the good thing happen, and also like very impressive with the Thai culture.
วันนี้เราอาจจะมีหลายที่อะค่ะที่เราอยากจะไปกันแต่ว่าที่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น
จ้ะ อา
ด้วยที่น่าสนใจที่เรามองว่าอย่างนั้น
นี่ ขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับโอ้โฮขอบคุณที่มาแชร์เรื่องราวดีๆนะสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อใหม่ครับ
ไปไงมาไงครับ
ใช่ครับพี่ ดูจากสถานีความเชื่อเลยครับ
น่า
มาครั้งแรกก็รู้สึกแบบโอเคครับพี่เพราะว่าเราก็ไหว้พระอยู่แล้วเผื่อจะได้มีรางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้าง
อืม นี่
<laughs> ศรัทธาอยู่แล้วครับ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ความศรัทธาของเรา บางทีมันจะมาแบบไม่ได้โชคใหญ่อะไรเงี้ยครับ
อืมๆ
เราก็ทำบุญนะ มันก็มาตลอดนะครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้มีเงินทองอะไรเข้ามาแต่ก็มีความสุขในชีวิตมากกว่าในความคิดผมคนที่ขอก็จะขออย่างเดียว
อืม เออ อืม
แต่บางคนเขาก็ทำโดยที่ไม่ได้ขอก็มีอะไรเงี้ยเพราะเขาจะมีได้ตรงนั้นมาอะไรเงี้ย
อือ จ้ะๆอืมๆ
คือไหว้พระก็เป็นเสริมอะไรงี้มากกว่าครับพี่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสายบุญหรือสายมูก็แล้วแต่
เป็นส่วน
เสร็จวัดนี้ก็ได้หมดเลยครับ
เนาะ
9วัดได้หมด
จะเรียกว่าเป็นหนึ่งในหมุดหมายก็แล้วกันนะอยอยากให้มากันครับ
ใช่ครับใช่ครับครับใช่ครับยังไงฝากสถานีความเชื่อไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณ
โอ้โหขอบคุณมาก ขอบคุณจ้า อันนี้มายังไงที่มาที่ไป
เจอพี่ในช่อง
ในช่องเหรอ
<chuckles> ค่ะ TikTok ก็เลยบอกว่าเอ้ยพาบอกเพื่อนพาไปหน่อยเป็นคนเกิดวันจันทร์ค่ะก็เลยคิดว่าปางห้ามญาติน่าจะตรงกับเราสุดก็เลย
เป็นพระประธานประจำวันเกิดใช่ไหมก็เลยหาโอกาสที่จะมาสักการะ
ใช่ค่ะ ศรัทธาแล้วก็อยากจะขอสิ่งที่ปรารถนาแล้วก็น่าจะได้จริงๆส่วนตัวแล้วเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจเนาะบางคนก็มีปัญหาอุปสรรคอะไรเยอะค่ะก็เป็นวัฒนธรรมเราวัดกับคนไทยค่ะที่นี่นะคะก็บรรยากาศแล้วก็คิดว่าสงบแล้วก็เหมาะกับการมาทำบุญค่ะจริงๆวัดนี้เป็นวัดที่ตั้งใจค่ะ
จ้ะ ครับ ครับ อืม อืม โอ้ตั้งใจมาที่นี่เลยโอ้โหขอบคุณมากนะครับที่มาแชร์ข้อมูลแล้วก็มาทักมาทายด้วยนะก็เรียกว่าเป็น
ตั้งใจมาที่นี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
FC สถานีความเชื่อจ้าขอบคุณจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
สถานีความเชื่อวาไรตี้ความเชื่อชุมชนคนสายมูส่วนพี่น้องสายมูสถานีความเชื่อมาไหว้พระขอพรทำบุญที่วัดอินทารามพร้อมรับแผ่นยันโภคทรัพย์เขียนชื่อนามสกุลและดวงชะตาเพื่อนำไปบรรจุไว้ใต้ฐานฝากดวงกับหลวงพ่อโตพระประธานศักดิ์สิทธิ์คู่โบสถ์วัดอินทารามและล้างอาถรรพ์ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลด้วยการลอดซุ้มประตูโบสถ์สมเด็จองค์ประถมและพญาครุฑปรเมศวรเปิดขุมทรัพย์เปิดวาสนาปิดทองขอพรหลวงพ่อธรรมจักรพระพุทธรูปโบราณศักดิ์สิทธิ์ให้ขจัดอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงให้บังเกิดแต่สิ่งดีๆในชีวิตไหว้ขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมเสริมความมั่งคั่งมั่งมีสมบูรณ์พูนสุขณวัดอินทารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา